ทุกคนวันนี้จะชวนนะคะมาเปิดบัญชีดอกเบี้ยสูงนั่นก็คือในส่วนของ Next Saving ของธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะคะ ตัวนี้ดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปีเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าดอกเบี้ยออมทรัพย์ต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากนะคะ อยู่ที่ 25 สตางค์เท่านั้น มาเปลี่ยนวิธีนะคะในการเปิดบัญชีแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นด้วยวิธีนี้ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ก็เข้าไปที่แอป krungthai next ตัวนี้ค่ะ กดเข้าไปเลย จากนั้นนะคะเราก็จะเจอ pop-up แบบนี้ให้กดปิดไปเลยนะคะ <laughs> จากนั้นมาสังเกตด้านล่างเห็นไหมคะ จุดบริการตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ จากนั้นก็ใส่รหัสนะคะ พอเข้ามาหน้าจอนี้นะคะ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึง เห็นไหมคะ เกี่ยวกับบริการออนไลน์ต่างๆ จะอยู่ตรงนี้ เรากดไปที่ตัวเปิดบัญชีค่ะนี่นะคะก็จะบอกเงื่อนไขต่างๆนะคะ เปิดบัญชีง่ายสามารถทำรายการได้เหมือนบัญชีเงินฝาก ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะคะ อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุ 15 ปีขึ้นไปนะ ถึงสามารถเปิดได้ และเราสามารถเปิดได้สูงสุดแค่ 1 บัญชีเท่านั้นนะคะ ต่อ 1 คน และถ้าเกิดว่าเรามีเงิน 0 บาทนะคะ แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยติดต่อกัน 45 วัน ก็จะมีการปิดบัญชีไปอัตโนมัตินั่นเองนะคะ เราสามารถกดดูในส่วนของรายละเอียดตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่กดมาเข้าดูได้เลยนะคะ ก็จะมีตัว sales sheet ให้เราวิธีการยืนยันตัวตน โอ้เต็มไปหมดเลยนะคะ จะมีในส่วนของอัตราดอกเบี้ยให้เราดูด้วยนะคะ อันนี้เนดูมาแล้ว เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังตอนท้ายนะคะสำหรับวันนี้เรามากดตรงนี้เลยค่ะ ที่เปิดบัญชีออนไลน์ค่ะพอกดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องมีขั้นตอนในการยืนยันข้อมูลประชาชนหรือต้องใส่เลขหลังบัตรประชาชน ยืนยันใบหน้า แล้วก็ระบุข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลที่อยู่ของเราค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราจะเปิดได้ตลอดเลยนะ ยกเว้นในช่วง 5 ทุ่มถึงตี 3นะคะ ระบบจะปิดจะเปิดบัญชีไม่ได้ค่ะ กดถัดไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะมันก็จะมีหน้าจอขึ้นมาตรวจสอบข้อมูลรอแป๊บเดียวเห็นไหมคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่เคยตั้งค่านะคะในส่วนของอีเมลไว้เรียบร้อยแล้วมันก็จะโชว์ขึ้นมาเลย เราก็ทำหน้าที่แค่ตรวจสอบว่าอีเมลที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ถูกต้องหรือยังไม่เคยกำหนดตัวอีเมลไว้เลยนะคะ เราก็เข้าไปในเมนูตั้งค่านะคะ เพื่อที่จะกำหนดตัวอีเมลอีกทีนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ของเนปรากฏไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนก็จะกดยืนยันตรงนี้เลยค่ะพอกดยืนยันนะคะ มันก็จะมีเงื่อนไขให้เราอ่านนะคะ อันนี้อ่านอย่างละเอียดนะคะ จนเข้าใจแล้วก็ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะคะ ที่ตัวยินยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดถัดไปค่ะ พอกดเรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะว่าชื่อบัญชีของเราจะเป็นชื่อนี้บัญชีประเภท Next Saving นะคะ เราสามารถเลือกสาขาได้นะคะ ว่าเราต้องการให้บัญชีของเรานี้นะคะ สาขาไหนเป็นคนดูแลนะคะ กดได้เลยนะคะ ซึ่งโดยหลักๆแล้วนะคะ มันก็จะมีโชว์สาขา ที่เราเคยมีอยู่ในkrungthai next เนาะสมมุติว่าเรามีทั้งหมด 5 บัญชี 5 บัญชีนี้เราเปิดที่สาขาไหนบ้างนะคะ มันก็จะโชว์ให้เราเลือกแค่นั้นนะ ไม่สามารถเลือกบัญชีที่อยู่นอกเหนือที่เราไม่เคยมีบัญชีอยู่ในkrungthai next มาก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เนก็จะเลือกสาขาที่เนเคยเปิดเอาไว้นะคะพอเลือกเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะคะ เราก็กดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีให้ระบุนะคะ เลขหลังบัตรประชาชน 12 หลักค่ะใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็กดยืนยันได้เลยค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการสแกนใบหน้านะคะ เราก็ถอดหมวกถอดแว่นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลืมตาให้กว้างๆทำตามที่เขาบอกเลยค่ะ เริ่มสแกนใบหน้า สังเกตนะคะให้เป็นกรอบเขียวๆเนาะเมื่อเราสแกนใบหน้าสำเร็จนะคะ ก็จะโชว์ข้อมูลของเราขึ้นมาค่ะ โดยจะดึงข้อมูลจากฐานระบบที่เราเคยเปิดบัญชีไว้กับธนาคารกรุงไทยนะ เราก็ทำหน้าที่ตรวจสอบค่ะว่าข้อมูลถูกต้องไหมเบอร์โทรเลขบัตร ถ้าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยนะคะ เราก็แค่ยืนยันข้อมูลค่ะ กดถัดไปตรงนี้ได้เลยค่ะจากนั้นจะมีให้เราตรวจสอบนะคะ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ที่ทำงาน ถ้าถูกต้องก็ยืนยัน ถ้าไม่ถูกต้องก็แก้ไขนะคะจากนั้นกดถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าสู่ในส่วนของขั้นตอนนะคะ ในการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้านะคะ อันนี้เราก็อ่านไปตามนี้แล้วก็ ต่อไปให้จบนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ จากนั้นก็จะเป็นหน้าจอสรุปนะคะ ให้เรานะคะ ตรวจสอบทั้งหมดในภาพรวมนะคะ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งพอเรากดยืนยันเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องใส่รหัสพินค่ะ เพื่อที่จะยืนยันในการเปิดบัญชีในครั้งนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายรอตรวจสอบแป๊บเดียวนะคะ ถ้าเกิดตอนนี้เราอยากเปลี่ยนใจยกเลิกก็กดยกเลิกได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ยกเลิกนะคะ เราก็รอแป๊บหนึ่งนี่นะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เปิดบัญชีออนไลน์สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ หลังจากเปิดบัญชีเสร็จสิ้นแล้วนะกลับมาที่หน้าจอหลักนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าจอหลักค่ะ ทีนี้เราก็กดเข้าไปที่บัญชีตรงนี้เลย ให้เราปัดบัญชีนะคะ มาอยู่ที่ซ้ายมือสุดเห็นไหมนี่มันเลื่อนได้นะ ปัดไปทางซ้ายนะคะ ซ้ายสุดเลยนะคะ มันก็จะมีบัญชีอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ยอดเงินเป็นศูนย์อยู่นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปก็คือเติมเงินเข้าไปในบัญชีนี้นะคะ ตอนนี้มันก็จะมีโชว์เลขบัญชีให้เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เอาเลขบัญชีนี้หรือจะไปเลือกโอนเงินให้กับตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เงินไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เงินไปนะคะ เป็น0 บาทไม่เคลื่อนไหวเกิน 45 วันมันจะปิดบัญชีนี้ไปค่ะ นี่นะคะเนจะแนะนำวิธีการโอนให้ดูนะ เลือกโอนเงินนะคะ เราก็จะมาเลือกนะคะว่าเราจะเอาโอนเงินจากบัญชีเล่มไหนตอนนี้มันอยู่ที่ตัว Next Saving ที่เราเพิ่งเปิดใช่ไหมเราก็กดลูกศรนะคะกดลูกศรตรงนี้นะคะเพื่อเลือกบัญชีอื่นๆที่เรามีอยู่ในเครื่องค่ะพอเราเลือกบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็มาเลือกตรงนี้นะคะแอบอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะบัญชีตนเองค่ะจากนั้นนะคะเราก็เลือกบัญชีล่าสุดที่เราเปิดเลยนะคะก็คืออันนี้นะคะเราจะเห็นเลขบัญชีนะเลขตัวท้ายอยู่นะคะนี่พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าไปค่ะเรียบร้อยกดถัดไปยืนยันนี่นะคะเรียบร้อยแค่นี้เราก็เติมเงินเข้าในบัญชี Next Saving เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเงื่อนไขของตัวบัญชี Next Saving จะมีอะไรบ้างไปดูใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เนด้วยนะคะแล้วก็จะเอาสาระดีๆมาแชร์กันแบบนี้อีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ